สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 เนาะพอดี ลูกค้าสั่งนะครับก็เลยเอามาลงคลิปให้ชมกันนะครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่นะครับที่ราคาขึ้นแบบเงียบๆนะครับราคาขึ้นแบบเงียบๆแล้วก็เป็นที่น่าเก็บนะครับเป็นน่าเก็บอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับน่าสะสมนะครับถ้าใครมีกำลังถึงนะครับเนาะก็สะสมไว้นะครับนอกจากเหรียญเมตตาแล้วก่อนที่จะมาเป็นเหรียญเมตตานะครับก็เป็นเหรียญนี้นะครับผมเนาะก็อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะพี่บี้พี่เกิดนะครับเชนุพี่นุพี่เก๋นะครับผมเนาะ แล้วก็เพจหลวงพ่อไฉนวัดสังขปรีดีนะครับที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะพี่ๆท่านนะครับใครอยากติดต่อผมนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสแกน QR code นะครับสแกนไม่ติดก็ค้นหาด้วยหมายเลขนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับอันนี้เลขบัญชีผมนะครับเลขบัญชีผมนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น ไลน์ผมนะครับอันนี้ชื่อไลน์ผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับผมเนาะก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆเบาๆก็ได้นะครับเนาะ <laughs> ขอโชว์เหรียญเดียวนะครับขอโชว์เหรียญเดียวนะครับผมเนาะก็อันนี้เป็นอันนี้กล่องไม่ใช่กล่องเดิมมันเนาะครับอันนี้กล่องพอดีผมมีกล่องว่างเลยเอาให้พี่เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญมนพระกาฬนะครับเป็นเหรียญมนพระกาฬออกปี64นะครับเนาะมนพระกาฬรุ่นแรกนะครับเนาะนี่ครับเป็นมนพระกาฬหรือหนุมาน7คดนะครับหนุมานหาง7คดนะครับออกปี64นะครับนี่เห็นไหม หนุมานหาง7คดนะครับนี่ครับเนาะซึ่งหนุมาน7คดนี่ก็ถือว่าเป็นหนุมานที่แรงพอสมควรนะครับเป็นหนุมานที่แรงนะครับเนาะอันนี้ก็ผมก็ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่แต่ว่า ผมขนาดผมไปวัดหลวงพ่อไฉนนะครับสายสักสายเสกนะครับผมเนาะก็ยังหนุมานเนี่ยก็ยังหลวงพ่อก็ยังไม่ค่อยอยากจะสักให้ใครเท่าไหร่นะครับผมหนุมาน7คดนะครับนอกจากจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบอื่นนะครับเนาะแต่ว่าถ้า7คดนี่หลวงพ่อจะดูคนจะดูอะไรก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็อาจารย์ศักดิ์นี่ก็ไม่แน่ใจว่า บางทีผมเคยถามอยู่อาจารย์ศักดิ์ว่าถ้าผมจะสักหนุมานเนี่ยหาง7คดแบบเนี้ยได้ไหมอะไรเงี้ยต้อง อาจารย์ศักดิ์ก็ยังว่าแบบหลวงพ่อนี่เขาหลวงพ่อให้เลิกไปพักหนึ่งอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นแรงก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับเนาะนี่ครับออกปี64นะครับเนาะนี่ครับหนุมานอันนี้เนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับนี่หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับเนาะหรือผู้ชนะ10ทิศ <laughs> เนาะนี่ครับแล้วก็จะมียันนะครับยันของหลวงปู่นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับมีเลขโค้ดนะครับ216 2126นะครับซึ่ง21นี่อันนี้เหรียญนี้มีเจ้าของนะครับพอดีพี่เขาสั่งผมไว้นะครับพี่เขาสั่งผมไว้นะครับพี่เขาบอกทุน แจ้งผมมาทุน 5,500 นะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมหาดูให้แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 5,500 นะครับแต่ว่า ถ้า ประมาณ 4,000 นี่ก็หายากอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะราคาปกติตอนนี้นี่นาตีไป 4,500 ถึง 5,000 นะครับเนื้อทองแดงนะครับราคาขึ้นเงียบๆนะครับผมเนาะตอนนั้นผมไปเอาให้พี่ท่านนึงนะครับเนาะให้พี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมเนาะก็ไปเอาเนื้อทองแดงนี่นะครับเนาะเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยครับเนาะนี่เห็นไหมจมูกเต็มๆนะครับจมูกเต็มๆมีโค้ดมีหมายเลขครับเนาะ ตอนนั้นไปเอาให้พี่เขาเท่าไหร่ 3,900 มั้ง 3,800 3,900 นะครับพี่เขาให้ผม 4,100 นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับพอพี่เขาให้ 4,100 ก็เดี๋ยวนี้ก็หลังจากราคานั้นปุ๊บนี่ก็หายากเลยนะครับผม ราคา 3,000 กว่า 4,000 นี่หายากเลยนะครับณตอนนี้ก็จะมีแต่ 4ตีไปสัก 4,500 ถึง 5,000 นะครับ 5,000 5,500 อะไรประมาณนี้นะครับก็หาได้นะครับผมเนาะถ้างบประมาณนี้ก็หาได้นะครับแต่ว่าถ้า 3,000 กว่าบาทก็คือเป็นราคาที่เสี่ยงนะครับ 3,000 ถึง 4,000 เนี่ยเป็นราคาที่เสี่ยงนะครับผมเนาะราคาที่เสี่ยงนะครับบางทีก็มีโจรอะไรมาลงนะครับก็ลงตามกลุ่มเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้พี่เขาก็ติดตามผมในเฟซนะครับพี่เขาติดตามผมในเฟซเนาะรู้จักความเคลื่อนไหวผมนะครับ <laughs> เวลาผมซื้อผมขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เขาก็จะติดตามแต่เขาก็พยายามจะมาติดต่อผมนะครับอยากได้อะไรก็ติดต่อคือซื้อแพงก็ยอมอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแต่ว่าก็ผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่เข้าใจผมนะครับต้องขอบพระคุณที่เข้าใจผมนะครับผมเนาะที่ซื้อแพงก็ยอมเพราะว่าชัวร์กว่าดีกว่าแล้วก็คือความเสี่ยงเนี่ย ผมเสี่ยงให้นะครับเนาะผมเป็นความเสี่ยงให้นะครับคือพี่ตั้งงบมาปุ๊บอยากได้เหรียญเนี้ยตั้งงบมาปุ๊บถ้าว่างบไม่ถึงหรือว่า อะไร หรือว่ามันเกินอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะครับผมเนาะถ้าสมมติว่าตั้งงบมา 2,000 อยากได้เหรียญดีๆอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ถึง ถ้ามันอันนี้เดี๋ยวผมก็จะแจ้งราคาไปอีกทีนึงว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็ตั้งงบมาเลยก็ได้นะครับผมเนาะก็ ถ้าใครอยากได้นะครับผมเนาะคือความเสี่ยงเนี่ยก็คือสมมติว่าพี่อยากได้เหรียญนี้เนาะพี่มีงบ 5,500 เหมือนเจ้าของเหรียญเนี่ยเนาะครับมีงบ 5,500 ปุ๊บเนาะครับก็แจ้งผมมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมไปซื้อสมมติผมไปซื้อในกลุ่มนะผมวิ่งไปซื้อในกลุ่มผมเห็นของถูกอะไรเงี้ยพี่ผมได้มานี่ 3,500 เนี่ยนะผมแบ่งปันพี่นี่ 3,800 เนาะผมขอ 3,800 3,900 หรือ 3,700 อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะเกิดเหรียญนั้นน่ะ ผมไปซื้อกับโจรอะไรเงี้ยเขาไม่ส่งของให้เงี้ยผมก็เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรผมเป็นคนความเสี่ยงให้นะครับก็คือว่าเงิน 3,000 ที่โดนโกงไปน่ะเนาะก็คือผมเป็นคนเสียนะครับก็คือผมไอ เจ้าของพระก็คือ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมเนาะว่าผมจะหักเงินหรืออะไรไปนะครับก็คือผมจะรับผิดชอบในส่วนนี้เองนะครับผมเนาะก็ไม่ต้องกลัวก็คือพูดง่ายนะครับเวลาอยากได้เหรียญอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไปนะครับราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับพี่สู้ได้ไม่ได้ก็แจ้งผมมาอีกทีนึงนะครับถ้าว่าไหวหรือไม่ไหวนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับปฏิเสธผมได้นะครับผมก็แค่แจ้งราคาไปถ้าว่าพี่สู้ไหวพี่จะเอาอย่างเงี้ยตกลงมาเดี๋ยวผมจะ ผมจะจัดการให้นะครับ ผมก็จัดการให้นะครับ จัดการซื้อขายมาให้นะครับ แล้วก็จะผ่านมือผมอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเนาะก็คือความเสี่ยงเนี่ยมันจะผมบอกตรงความเสี่ยงเนี่ยคือการโดนโกงโดนอะไรพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าพี่รับของจากผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมเนาะพี่รับของผมจากผมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมวิ่งไปเอาในเมืองมาให้นะครับไปเอาในเมืองมาให้นะครับ ผมเนาะเขามีโต๊ะมีอะไรมาให้นะครับ ผมเนาะก็ เขาเก็บรักษานะครับ เก็บรักษาอย่างดีนะครับ พระนอนกล่องนอนซีลนะครับ ซีลไม่แกะเลยนะครับ อันนี้เป็นซีลเขารักษาไว้อย่างดีนะครับเนาะซีลก็เหรียญเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับจมูกโด่งๆนะครับดั้งโด่งๆนะครับเนาะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ราคาไปนิ่งๆนะครับ ไปราคาไปนิ่งๆเรื่อยๆนะครับ ไปราคาไปแบบโอ้เมื่อตอนต้นปีนี่ผมยังดูนี่พันกว่าบาท 2,000 เต็มที่นะครับ แพงสุด 2,000 นะครับผมเนาะผมก็ยังว่าตอนแรกลูกค้าอยากได้นะครับ ผมก็ทักมาโอ้พี่น่าจะผมก็ตีไปเนาะน่าจะไม่เกิน 2,500 3,000 พี่นะ ตอนคนแรกที่ให้ผมหานะครับพอไปหาจริงๆเนี่ยโอ้วะ มีแต่เจอนี่ 3,000 กว่าบาท 4,000 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ยังดีที่ว่า ไปเจอที่ 3,800 3,900 นะครับ ให้พี่เขานะครับ อันนี้พี่เขาอันนี้ผมได้มา 4,800 4,000 เอ้ย 4,900 นะครับ 4,900 นะครับ ผมได้มา 4,900 นะครับเนาะแล้วก็พี่เขาก็เลยให้ผมอีก100เป็น 5,000 นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เจ้าของพระนะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับเนาะเรามาชมกันเหรียญเนาะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพื้นผิวนะครับเนาะเรียบตึงประมาณนี้นะครับ ผมเนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเม็ดเป็นเสี้ยนนะครับนี่ตามธรรมชาติของเหรียญนะครับเนาะนี่ครับเวลาปั๊มนะครับ ก็คือผิวเหรียญเนี่ยมันเรียบมันตึงอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมความเงาของเหรียญนะครับเหรียญสวยๆนะครับเนาะยังไม่ผ่านมือนะครับ <laughs> ยังไม่ผ่านมือนะครับเนาะก็คือ ดูในซีลตลอดอะไรประมาณนี้เขาห่อซีลดีนะครับเนาะพระในขอนแก่นอันนี้ก็คือ มันก็ถามว่ามีแหล่งไหมมันก็มีแหล่งแต่ว่าบางรุ่นมันก็ไม่มีนะครับผมเนาะแต่ส่วนมากนี่เขาจะ ออกไวนะครับเนาะส่วนมากเขาออกไวนะครับ อันนี้ผมไปขอแบ่งปันพี่เขาตามจริงเขาเปิดนี่ตอนนี้ราคา 5-6,000 แล้วเขาบอกนะครับของพี่เขานะครับ เพราะว่าของพี่เขานี่มัน เขามีขาของเขาอยู่แล้วเนาะเขามีขาอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาแบ่งปันเล็กๆเหมือนผมนะครับ อันนี้ผมก็ไปขอพี่เขามานะครับ <laughs> ไปขอพี่เขามานะครับเขาก็แบ่งปันให้ผมนะครับ ก็ขอบพระคุณทางร้านพี่เขาด้วยนะครับเนาะก็ตามจริงเขาก็อยาก ได้ 5,300 5,400 นู่นนะครับผมเนาะผมก็เลยว่าขอลดผมแจ้งลูกค้าไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็แบ่งปันให้นะครับเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็ราคานี่ก็ถือว่าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับเนาะลองลงมาก็ช่วงนี้ก็ถ้าลองลงมาก็เป็นเหรียญกฐินนะครับเหรียญกฐิน ปี66นะครับเหรียญกฐินที่ผ่านมานะครับเนาะประทายข้าวเปลือกนะครับ แต่ว่าถ้าลองจากเหรียญนี้นี่ถ้าเท่าที่ผมสังเกตนี่ถ้าลองจากเหรียญนี้ก็คือเหรียญเมตตานะครับ ตอนนี้เหรียญเมตตากำลังไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มีคนเก็บเรื่อยๆอยู่นะครับเหรียญเมตตานะครับเหรียญเมตตาก็ น่าเก็บนะครับน่าเก็บตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ผมเนาะถึงไม่เป็นราคาก็น่าเก็บนะครับเหรียญเมตตา เหรียญเมตตาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันมีว่านโพงนะครับเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับที่มีว่านโพงนะครับเหรียญเมตตานะครับนอกจากเหรียญนี้นะครับมนพระกาฬเนี่ยนะครับเนาะ มนพระกาฬตอนนี้ก็จะมีเหรียญเมตตาเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรเหรียญเก้า อะไรเป็นที่เป็นยันเก้ายอดนะครับที่ผมเคยลงมานะครับถ้าไปพบเจอไหนราคา ถูกๆโดนใจก็รีบเก็บนะครับผมเนาะก็จะมีเหรียญ ก็มีหนุมานพูดง่ายหนุมานรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่นะครับหนุมานที่เป็นหล่อไอ้ลอยองค์นะครับหล่อลอยองค์หนุมานรุ่นแรกนะก็ผมไปเห็นนี่โอ้หมื่นกว่าบาทนะครับ 17,000 18,000 นู่นนะครับเนาะหนุมานเนาะ <laughs> ผมไปเห็นเมื่อวานนะครับเนาะผมนึกว่าจะหลักพันนะครับหนุมานเป็นรอยไอ้รูปหล่อนะครับอันนี้หนุมาน7คตนะครับหรือเขาเรียกว่าอะไร ไอ้เหรียญมนพระกาฬนะครับเหรียญมนพระกาฬก็ซึ่ง ก็มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์เรื่อยๆแต่เขาไม่ค่อยอยากมาโชว์กันเพราะว่าราคามันไปเรื่อยๆนะครับเนาะราคาแม้แต่เนื้อทองแดงเนี่ยตอนนี้ก็ 4-5 พันแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้พูดง่ายมีเงิน 4,000 ก็หาไม่ได้นะครับผมเนาะตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนอกจากจะฟุกในกลุ่มหรืออะไรยังไงนะครับผมเนาะแต่ราคา 4,000 เนี่ยก็ยังมีราคาโจรอยู่นะครับผมเนาะมีราคาโจรอยู่ก็มีความเสี่ยงอยู่พูดง่ายนะครับผมเนาะอันนี้ผมเอาไปเอาแบบมาตรฐาน คือ อันนี้เลยนะครับผมก็บอกพี่เขาเลยว่าพี่ราคาอาจจะแพงกว่าในกลุ่มนะหน่อยนึงแต่ว่า มันก็ชัวร์ก็คือได้เหรียญเลยเราก็เช็คเหรียญได้ดูเหรียญได้นะครับเหรียญสวยนะครับอันนี้ผมก็เลือกตัวเลขมาให้พี่เขานะครับซึ่ง21เนี่ย21 26เนี่ยซึ่ง21เนี่ยวัน เมื่อวานมั้งนะครับเห็นพี่เขาบอกว่าออกฮานอยหรือออกลาวเนี่ยนะครับผมเนาะพี่เขาซื้อไม่ทันนะครับเนาะพี่เขาซื้อไม่ทันนะครับโอ้ถ้าซื้อนี่ก็จังเลยนะครับผมเนาะพี่เขาบอกว่าได้เงินหมื่นแน่เลยนะครับได้ค่าเหรียญคืนเลยนะครับเนาะได้ค่าเหรียญคืน2เท่า3เท่าเลยนะครับก็ไม่แน่อาจจะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าถ้าตามบ้านผมก็เหรียญค้ำเหรียญคูณเนาะ <laughs> เหรียญโชคเหรียญหมานพี่เขาก็ว่าได้นะครับเนาะขนาดได้เหรียญรับเหรียญไปนะครับเนาะงวดแรกก็ออกแล้วนะ21ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับก็ผมก็จะจัดส่งให้วันนี้นะครับผมจัดส่งให้พี่เขาวันนี้ใครอยากได้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมเนาะณตอนนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตีไปซะเอา ตีไปซะ 5,000 นะครับงบ 5,000 นะครับตอนนี้พี่เขาให้ผมหาเหรียญเมตตาให้อยู่นะครับก็งบพี่เขาแจ้งมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองหาให้นะครับอาจจะไปเจอเหรียญฟุกๆดีๆนะครับแต่มีสายรายงานว่ามีเจ้าหนึ่งว่ามีรอยจานนะครับมีรอยจานเดี๋ยวผมต้องไปลองสืบดูว่าพี่เขาจะเปิดเท่าไหร่นะครับเนาะเป็นเนื้อทองเขาบอกว่าเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับตอนนี้ผมกำลังทักหาอยู่นะครับแต่พี่เขายังไม่ตอบนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ถ้าได้มาก็เห็นพี่เขาบอกว่ามี2เหรียญนะครับเนาะถ้าได้มานี่อาจจะเอามาแบ่งเหรียญนึงก็ให้พี่เขาเหรียญนึงนะครับเนาะเดี๋ยวใจเย็นนะครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะครับถ้าได้ก็ดีเนาะพี่เนาะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีนะครับเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับเหรียญร้อยจานเนี่ยผมสู้ราคานะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับผมบอกตรงว่ามันคุ้มนะครับผมเนาะมันคุ้มจริงๆนะครับสำหรับเหรียญ ที่มีรอยจานนะครับเนาะก็ ผมขอฝากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนาะเหรียญหนึ่งที่นานๆที่ผมรู้สึกว่าเหรียญนี้เหรียญแรกมั้งที่ผมมาทำคลิปนะครับเหรียญ ที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมไม่มีเวลานะครับผมก็อยากเอามาทำคลิปเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเหรียญมนพระกาฬนะครับเนาะเหรียญมนพระกาฬผมอยากเอามาทำคลิปตั้งนานแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าราคามันไปเรื่อยๆเงียบๆนะครับคือแบบจับจุดราคาไม่ทันเลยนะครับผมเนาะผมก็เลยไม่กล้าการันตีเอามานะครับเรื่องราคานะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็อาจจะสั้นๆไปหน่อยนึงนะครับก็ต้อง เอามาให้ชมกันก่อนนะครับเอามาให้ทำคลิปกันก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมีทุนมีอะไรเดี๋ยวผมอาจจะเอามาก็ได้นะครับผมเอามาทำคลิปเอามาแบ่งปันก็ได้หรือใครถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมเนาะบอกมีงบเท่านั้นเท่านี้นะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็นี่ครับอันนี้ราคา 4,900 นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็ราคานี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ของพี่เขามีไม่เยอะนะครับเนาะผมไปเมื่อวานมีประมาณ 4-5 เหรียญเองนะครับเหลือแค่ 4-5 เหรียญนะครับเนาะ 4,900 นี่เหลือแค่ 4-5 เหรียญก็คิดดูแล้วกันนะครับผมเนาะอีกหน่อยถ้าเกิดขึ้น 5,000 6,000 นี่ก็โอ้ไม่แน่นะครับเนาะราคาก็เกือบจะเท่าเหนือดวงแล้วนะครับเหนือดวงตอนนี้ก็หมื่นต้นๆนะครับผมเนาะเหนือดวงก็ตอนนี้ก็ปลอมกันระนาวเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าปลอมมายังไงนะครับเหรียญเหนือดวงนะครับผมเนาะ <laughs> เนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเอามาให้ชมอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อนะครับสอบถามหรือมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็ปรึกษาผมได้นะครับเนาะโทรมาปรึกษาคุยกันในไลน์ก็ได้ว่าอยากได้เหรียญนั้นเหรียญนี้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะกะประมาณให้อะไรเงี้ยนะครับราคาโดนไม่โดนยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเสนอราคาให้ก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าราคาไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะยกเลิกได้นะครับถ้าสมมติว่า พี่ราคาเนี้ยนะครับ 4,500 นะพี่บอกมา 4,500 พี่สู้ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เหมือนเหรียญเนี้ยเอาเหรียญเนี้ย 4,900 เนี่ยถ้าพี่ว่าสู้ไม่ไหวขอเป็นเหรียญอื่นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าผมเสนอราคาไปก่อนผมจะเสนอราคาไปก่อนนะครับไม่บังคับว่าให้พี่ต้องซื้ออย่างเดียวนะครับเนาะก็คุยก็ปรึกษากันนะครับอันไหนพร้อมไม่พร้อมยังไงก็คุยกันได้นะครับเนาะคุยกันได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ